คำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใต้แสงดาวและหน้ากองฟอน ยินดีต้อนรับญาติโยมทั้งหลาย ไม่ว่าโยมจะเป็นใคร เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้ เป็นศิลปินที่เชื่อในจินตนาการ เป็นมหาเศรษฐี หรือเป็นคนหาเช้ากินค่ำ หลวงตาเชื่อว่ามีคำถามหนึ่งที่เคยผุดขึ้นในใจของพวกเราทุกคน อาจจะในคืนที่นอนมองดาว หรือในวันที่เรายืนอยู่หน้ากองฟอนของใครสักคน คำถามนั้นก็คือ พอตายแล้วเราไปไหนกัน ร่างกายที่เคยพูดคุย เคยหัวเราะ เคยร้องไห้ บัดนี้แน่นนิ่งไร้การตอบสนอง แล้วอะไรล่ะ ที่เคยอยู่ในนั้น ความเป็นตัวเรา ความทรงจำ ความรู้สึกนึกคิด มันสลายหายไปพร้อมกับร่างกายเหมือนควันไฟ หรือมันเดินทางไปต่อที่ไหนสักแห่ง นี่คือปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ เป็นคำถามที่ทุกศาสนา ทุกปรัชญา พยายามจะให้คำตอบ บางคนบอกว่าเราไปอยู่กับพระเจ้า บางคนก็บอกว่าเราดับสูญไปเลย ไม่มีอะไรต่อ บางคนก็เชื่อว่าเรากลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน แล้วในมุมมองของพระพุทธศาสนาล่ะ ศาสดาผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัพพัญญู ผู้รู้แจ้งโลก พระองค์ทรงให้คำตอบกับเรื่องนี้ไว้อย่างไร วันนี้หลวงตาไม่ได้จะมาเล่าเรื่องผีสางนางไม้ ไม่ได้จะมาบอกให้โยมเชื่ออย่างงมงาย แต่หลวงตาจะขอทำหน้าที่เหมือนนักโบราณคดี ชวนโยมมาตามรอยคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อไปไขปริศนาเรื่องชีวิตหลังความตาย ไปดูกันว่าสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณนั้นมีจริงไหม และกระบวนการเกิดใหม่นั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรจากพระโอษฐ์ของพระองค์เอง ก่อนอื่นเลยนะโยม ต้องทำความเข้าใจคำศัพท์สำคัญก่อน ในทางพุทธศาสนา เราจะไม่ค่อยใช้คำว่าวิญญาณในความหมายของดวงวิญญาณกลมๆล่องลอยเหมือนในหนัง เพราะคำว่าวิญญาณในทางธรรมนั้น เป็นเพียงหนึ่งในขันธ์ห้าหรือองค์ประกอบห้าอย่างที่มาประชุมรวมกันเป็นชีวิต ซึ่งประกอบด้วยรูปหรือร่างกาย เวทนาหรือความรู้สึก สัญญาหรือความจำ สังขารหรือความคิดปรุงแต่ง และวิญญาณหรือความรับรู้ ขันธ์ห้านี้มันไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตลอดเวลา พระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ได้สอนว่ามีตัวตนถาวร หรือดวงวิญญาณอมตะที่ย้ายจากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่งเหมือนคนย้ายบ้าน ถ้าเป็นอย่างนั้น แล้วอะไรล่ะที่เดินทางต่อ นี่คือความมหัศจรรย์ของคำสอนของพระองค์ สิ่งที่เดินทางต่อไม่ใช่ตัวตน แต่คือกระแสธารแห่งพลังงานกรรม โยมลองนึกภาพตามนะ ชีวิตของเราเปรียบเสมือนเปลวเทียนเล่มหนึ่ง เปลวเทียนนี้ลุกโชนอยู่ได้ด้วยไส้เทียนคือกรรมดี และน้ำตาเทียนคือกรรมชั่วที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิต เมื่อร่างกายนี้ซึ่งเปรียบเสมือนตัวเทียน มันหมดอายุขัยลง คือเทียนมันหมดแท่ง เปลวไฟที่ปลายเทียนเล่มนี้กำลังจะดับวูบลง ในเสี้ยววินาทีสุดท้ายของชีวิต หรือที่เรียกว่ามรณาสันนวิถี จิตของเราจะทำงานด้วยความเร็วสูงสุด ภาพต่างๆที่เราเคยทำมาทั้งชีวิตทั้งดีและชั่วจะประดังประเดเข้ามา และจิตจะไปยึดเหนี่ยวกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่ทรงพลังที่สุด ถ้าจิตสุดท้ายนึกถึงบุญกุศลที่เคยทำ นึกถึงการให้ทาน รักษาศีล นึกถึงคุณพระรัตนตรัย จิตนั้นจะสว่าง ถ้าจิตสุดท้ายนึกถึงบาปกรรมที่เคยทำ นึกถึงการเบียดเบียนผู้อื่น จิตนั้นจะมืดมัว ถ้าจิตสุดท้ายเต็มไปด้วยความห่วงกังวล ห่วงลูกหลาน ห่วงสมบัติ จิตนั้นจะเศร้าหมอง จิตสุดท้ายที่มีอารมณ์เป็นที่ตั้งนี้เลยโยม คือพลังงานส่งต่อที่ทรงอานุภาพที่สุด มันจะทำหน้าที่เหมือนการจุดเทียนเล่มใหม่ เปลวไฟจากเทียนเล่มเก่า คือชีวิตนี้แม้จะดับลง แต่ความร้อนและแสงสว่างของมัน ได้ถูกส่งต่อไปยังไส้เทียนของเทียนเล่มใหม่ทันที เกิดเป็นเปลวไฟดวงใหม่ขึ้นมา คือชีวิตใหม่ เปลวไฟดวงใหม่นี้จะเหมือนหรือต่างจากดวงเก่าล่ะ คำตอบคือ ไม่ใช่ดวงเดิม แต่ก็ไม่ใช่ดวงอื่น เพราะมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากดวงเดิม นี่คือหลักการที่เรียกว่า ปฏิสนธิจิต คือการเชื่อมต่อของกระแสจิต ไม่ใช่การย้ายวิญญาณ มันจึงตอบคำถามได้ว่า ทำไมเราจึงจำอดีตชาติไม่ได้ ก็เพราะเราไม่ใช่คนเดิม 100% ไงโยม เราคือผลผลิตของคนเก่า เหมือนต้นมะม่วงต้นใหม่ที่เกิดจากเมล็ดของต้นเก่า มันไม่ใช่ต้นเดิม แต่มันก็สืบเชื้อสายมาจากต้นเดิม แล้วเราจะไปเกิดที่ไหน อะไรคือ GPS นำทาง GPS ที่จะนำทางกระแสจิตของเราไปสู่ภพภูมิใหม่ นั่นก็คือกรรมของเราเอง กรรมดีเปรียบเสมือนพลังงานที่เบาและสว่าง ก็จะนำพากระแสจิตของเราลอยขึ้นสู่สุคติภูมิ คือภพภูมิที่ดี เช่น มนุษย์ สำหรับผู้ที่รักษาศีลห้าได้เป็นพื้นฐาน สวรรค์ สำหรับผู้ที่มีบุญจากการให้ทาน รักษาศีล มีหิริโอตตัปปะ ส่วนกรรมชั่ว เปรียบเสมือนพลังงานที่หนักและมืด ก็จะฉุดดึงกระแสจิตของเราให้ดิ่งลงสู่อบายภูมิ หรือทุคติภูมิ คือภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เช่น สัตว์นรก สำหรับผู้ที่ทำกรรมหนัก เช่น ฆ่าพ่อแม่ ทำร้ายพระอรหันต์ หรือมีจิตพยาบาทรุนแรง เปรต สำหรับผู้ที่มีความโลภเป็นที่ตั้ง ชอบคดโกง เอาเปรียบ อสุรกาย สำหรับผู้ที่มีความอิจฉาริษยาเป็นพื้นใจ สัตว์เดรัจฉาน สำหรับผู้ที่หลงมัวเมาขาดสติ โยมจะเห็นว่ามันไม่มีใครมาตัดสินเราเลย มันคือกฎของธรรมชาติล้วนๆ เหมือนกฎของแรงโน้มถ่วง จิตที่หนักด้วยบาป ก็ย่อมตกลงสู่ที่ต่ำเป็นธรรมดา เมื่อโยมได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรากลัวความตาย หรือมัวแต่ไปกังวลว่าชาติหน้าจะเป็นอย่างไร แต่พระพุทธองค์ทรงไขปริศนาเรื่องนี้ให้เราฟังก็เพื่อเป้าหมายเดียวเท่านั้น คือเพื่อให้เรากลับมาตระหนักรู้ถึงคุณค่าของปัจจุบันขณะที่เรากำลังมีชีวิตอยู่นี่เอง เมื่อเรารู้แล้วว่า ทุกการกระทำ ทุกคำพูด ทุกความคิดของเราในวันนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่ทำแล้วจะหายไป แต่มันคือการสะสมเชื้อเพลิง คือการตั้งโปรแกรม GPS ให้กับชีวิตในอนาคตของเรา เราจะยังกล้าใช้ชีวิตอย่างประมาทอยู่อีกหรือ ชีวิตนี้เปรียบเสมือนเรือลำหนึ่งที่กำลังล่องอยู่ในมหาสมุทรแห่งวัฏสงสาร และตัวเรานี่แหละคือกัปตันเรือ ความคิดของเราคือหางเสือที่กำหนดทิศทาง คำพูดและการกระทำของเราคือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเรือไปข้างหน้า เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขเส้นทางที่เรือแล่นผ่านมาไล่แล้ว แต่เราสามารถกุมหางเสือในมือของเราให้มั่น และกำหนดทิศทางของเรือนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป โยมอยากจะคุมหางเสือให้เรือลำนี้มุ่งหน้าไปยังดินแดนที่เต็มไปด้วยพายุและโขดริงแห่งอบายภูมิ หรือโยมอยากจะนำทางเรือลำนี้ไปยังเกาะสวรรค์อันสวยงาม หรือที่เหนือกว่านั้น โยมอยากจะนำทางเรือลำนี้ให้แล่นออกจากมหาสมุทรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี้โดยสิ้นเชิง เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ฝั่งอันเกษมที่เรียกว่าพระนิพพาน คำตอบทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่ใครเลย มันอยู่ในมือของกัปตันที่ชื่อว่าเราทุกคน สุดท้ายนี้หลวงตาขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้ว่า อย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิต แล้วค่อยมาคิดว่าเราจะไปไหน แต่จงใช้ทุกลมหายใจที่เรามีอยู่ในตอนนี้ สร้างเส้นทางที่เราอยากจะไปด้วยมือของเราเอง เพราะอนาคตที่ดีที่สุดเริ่มต้นจากการทำปัจจุบันขณะให้ดีที่สุดเสมอ เจริญพร